คุณพ่อของน้องพีเจ จุ๋ย วรัทยา และพุฒ พุฒิชัย นับถอยหลังรอที่จะได้เห็นหน้าลูกชายคนแรกอย่างใจจดจ่อ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า ที่ผ่านมา ทั้งคู่ได้ประกาศข่าวดีอีกครั้งว่า ได้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงไปเรียบร้อยแล้ว ได้เจอหน้าน้องพีเจ ลูกชายคนแรก ซึ่งตอนนี้อายุ สี่ เดือนกว่าแล้ว ล่าสุดทางอินสตาแกรมของช่างตัดผม ทางพุฒจุ๋ยได้พาลูกชายน้องพีเจตัดผมใหม่ อยู่นิ่งให้ความร่วมมือมาก แต่แม้จะเดินทั่วห้องกว่าจะเสร็จ สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดี ทรงผมที่ได้เหมือนพ่อพุฒน่าเอ็นดูเหมือนพ่อสุดๆ นึกว่าฝาแฝดกันเลยทีเดียว ทางด้านพ่อพุฒก็ได้แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ด้วยว่า เดินกันทั่วห้องไปเลย กว่าจะตัดเสร็จ ขอบคุณนะครับ ซึ่งตอนนี้น้องพีเจอายุ สี่ เดือนกว่าแล้ว แต่ผมเยอะขนาดนี้ทำพี่ๆอิจฉาแล้ว ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ